โยปุเพกตะกัลยาโนกัตโถมนุพุชติแปลว่าบุคคลผู้มีความสำนึกถึงผู้มีคุณแก่ตนบุคคลนั้นย่อมมีความเจริญในเบื้องหน้ารู้บุญคุณของท่านในการก่อนระลึกย้อนได้หมดกำหนดไว้ตอบแทนคุณท่านบ้างอย่างตั้งใจตามวิสัยมุ่งมั่นกตัญญู รู้คุณแล้วรู้ตอบให้ชอบที่ประโยชน์มีได้หมดไม่อดสูเพราะมีคุณสำคัญกระตันอยู่ทุกคนผู้ชายหญิงไม่ชิงชังพระพิพัฒน์ปริยัติยานุกูลอดีตเจ้าวาดวาช่างมกรูดและกะวีเอกจังหวัดระยองประพันธ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับวันนี้จะเล่า เรื่องที่คุณอาคมเล่าให้ฟังคุณอาคมนี่พักอยู่ที่ห้องแถวสองชั้นแกเล่าว่าในจำนวนห้องแถวยี่สิบห้องที่แกเช่าพักอยู่นั้นคนเยอะหลากหลายอาชีพมีทั้งครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่รวมไปถึงหนุ่มโสดที่อยู่เพียงลำพังก็อาศัยห้องแถวแห่งนี้เป็นที่นอนไปวันๆ เช้าขึ้นหลังจากที่ทําธุระปะปังต่างๆเสร็จสิ้นลงไปแล้วต่างคนต่างก็กุลีกุจอกันออกไปทํางานทําการไปจนจรดถึงตอนเย็นย่ําค่าลงไปแล้วอ่ะแหละถึงได้กลับเข้ามาสู่ห้องแถวนี้อีกครั้งหนึ่งหมุนเวียนกันไปอย่างนี้ไม่มีวันจบสิ้นบางคนก็ใช้เวลาในช่วงนี้นอนเอกคนเนกนะดูข่าวดูละครรอเวลาที่แม่บ้านปรุงอาหารสำหรับตอนเย็น แต่บางคนก็ถือโอกาสนี้หาที่ตั้งวงกงเล่า,าเพื่อให้คลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยละ้ะเสวนากันด้วยเรื่องสัเปเรเหะตั้งแต่เรื่องการเมืองไปจนกระทั่งถึงเรื่องในมุงแทบทุกคนในจำนวนห้องแถวทั้งหมดนี้ก็เลยค่อนข้างจะรู้จักมักจีกันดีและครอบครัวที่ค่อนข้างจะสนิทสนมกับคุณอาคมอย่างพิเศษก็คือครอบครัวของคุณประชา คุณประชาที่ว่านี้แกมีอายุแก่กว่าคุณอาคมประมาณสักเจ็ดปีเห็นจะได้มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือว่ารอปรพอของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งซึ่งก็อยู่ไม่ไกลไปจากคลองแถวที่เช่าอยู่เน็กสักเท่าไหรนะ่นักเมียของพี่ประชาเนี่ยชื่อพี่ศีนวลมีลูกสาวสองคนโดยที่คนโตน่ะเจ็ดขวบลูกคนที่สองก็กำลังอยู่ในวัยซุกซนตามประษาเด็กอายุห้าขวบเรียกว่า กำลังอยู่ในวัยกินด้วยกันทั้งคู่เลยทีเดียวด้วยวัยของลูกเต้าที่แทบจะละมือไม่ได้ไปอย่างนี้ก็เลยทำให้พี่สีนวลเนี่ยทำงานทำการอะไรไม่ได้แต่แกก็ยังขวนขวายหาลำพ่าไพิเศษด้วยการรับจ้างซักรีเสื้อผ้าพอเป็นค่านมค่าขนมของลูกแล้วก็กับข้าวกับปลามื้อย่อมๆลำพังเฉพาะค่าแรงพี่ประชานั้นหลังจากที่จ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟไปแล้ว มันก็เหลือเงินติดกระเป๋าไปแทบจะไม่ชนเดือนถัดไปแต่ละชีวิตภายในห้องแถวแห่งนี้ก็เลยมีวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกันคือปากกัดตีนถีบหาเช้ากินข้ามไปวันวันน้อยคนนักที่จะมีเงินเหลือเก็บอย่างเป็นกอบเป็นกำมองดูแล้วแทบจะทุกคนก็ล้วนแต่หวังรวยทางลัดด้วยกันท้งนั้นด้วยการซื้อหวยแต่ก็ยังไม่เห็นมีใครรวยสักทีมีแต่จนกรอบเป็นข้าวเกลียบยิ่งกว่าเดิม แต่มันจะทํำยังไงได้ในเมื่อความหวังอื่นๆมันไกลลิบลับอย่างฝ่วคว้าไม่ถึงหลายต่อหลายคนก็เลยต้องใช้วิธีนี้ทั้งๆที่รู้แจ้งเห็นจริงว่ามันรังแต่ยิ่งซ้ำเติมต่อการรอคอยคอยแล้วคอยเล่าไม่ต่างไปจากรอให้น้ำท่วมหลังเป็ดคุณอาคมเองรวมทั้งพี่ปรีชานี่ได้เคยเจียดเงินซื้อหวยอยู่บ้างเหมือนกันแต่สำหรับพี่สีนวลแล้วค่อนข้างที่จะติดหนึบเลยทีเดียว โดยซื้อมันทุกงวดมากบ้างน้อยบ้างตามแต่ทุนทรัพย์ที่มีเท่าที่รู้นี่แกซื้อตัวละห้าบาทสิบาทถ้งงวดไหนที่มีเลขเด็ดเลขดังแกถึงจะทุ่มแทงมากหน่อยตัวละยี่สิบหรือว่าห้าห้าสิบบาทเลยทีเดียวแต่ไม่เคยเกินไปจากนี้ซึ่งคุณอาคมก็เคยพูดแซวกับอยู่บ่อยๆว่าซื้อเพีงแค่นี้แล้วมันจะไปรวยได้ยังไงแกก็ได้แต่ยิ้มโดยไม่ว่าอะไรกิจวัตรประจําวันอีกอย่างหนึ่ง ของพี่ประชากับพี่สีนวลที่คุณอาคมเห็นอยู่บ่อยๆก็คือแกจะตักบาตรทุกเช้าโดยไม่ได้ขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งแกก็เคยชวนคุณอาคมอยู่เหมือนกันแต่ว่าคุณอาคมมักจะตื่นไม่ทันพระวันไหนก็ตามที่วันพระใหญ่ตรงกับวันหยุดทั้งคู่ก็จะพาลูกเต้าไปทำบุญที่วัดอยู่เสมอ แล้วก็ยิ่งเป็นวันที่สําคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นต้น,นวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชาแก่ก็จะปัดธุระอื่นๆออกไปโดยทันทีแกก็เคยบอกกับคุณอาคมว่าทําบุญทําทานเอาไว้เนี่ยมันไม่เสียหลายอะไรหรอกนะอย่างน้อยๆมันก็ทําให้เราสุขใจเป็นอันดับแรกละไอ้ที่เราลําบากยากจนไม่ได้ร่ํารวยเหมือนกับคนอื่นๆเขานี่ มันก็เกี่ยวกับบุญกรรมแต่ชาติปางก่อนของเราเองนั่นแหละพี่เชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยหละครับเออจริงหรือไม่จริงมันก็ไม่เสียหลายนะอย่างกับการให้ทานเนี่ยมันก็เหมือนกับการช่วยคนที่เขาด้อยว่าเราเดือดร้อนพาเราได้มีกินมีใช้บ้างถึงจะให้เล็กๆน้อยๆย,ยก็เถอะคุณอาคมคิดว่าพี่ประชาชนี่พยายามโน้มน้าวให้แกมีใจกับการทำบุญทำทานเหมือนกับแกบ้าง ซึ่งแกก็บอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงคุณอาคมกับแกก็คงได้เจอเจอกันอีกอ่ะคุณอาคมก็ได้แต่หัวเราะการตักบารนี่ก็เหมือนกันนะเรามีน้ำเราก็ใส่น้ำมีข้าวก็ใส่ข้าวอย่าไปคิดว่าเราไม่มีเราไม่พร้อมแม้แต่ลูกอมเม็ดเดียวเราก็ยังใส่บาตรได้เลยนะคุณอาคมก็พยักหน้ากับคำพูดของแก พร้อมกับเอออไปว่าผมจะหาเวลาทําอย่างนั้นหรือว่าเช่นเดียวกับแกบ้างแต่ก่อนนี้คุณอาคมเคยคิดนะอ่าเพราะว่าพี่ประชาเนี่ยเคยออกปากขอหยิบขอยืมเงินของคุณอาคมโดยบอกว่าไม่มีกินไม่มีใช้ในขณะที่คุณอาคมกลับคิดไปว่าในเมื่อเงินทองไม่ค่อยจะมีกินมีใช้แล้วทำไมแกถึงได้ตักบาตโดยไม่ยอมหยุดอ่า ยังดันทุรังอยู่ได้ทุกเชา้าทุกวันคุณอาคมมาคิดได้ในภายหลังนี้นี่เองว่าความคิดอย่างนี้มันดึงบาปกรรมเข้ามาสู่ตัวเองโดยแท้และการที่คุณอาคมให้คนที่ฝ่ายทำหยิบยืมเงินไปอย่างน้อยๆ้อยเขาก็เอาไปทำบุญทำทานคุณอาคมก็ย่อมจะได้รับผลบุญนั้นอยู่บ้างแม้ไม่มากก็น้อยซึ่งมันก็คงจะดีกว่าให้คนที่ไม่ดีเอาไปทำการที่ไม่ดีต่างๆ พี่ประชาบอกว่าการทำบุญทำทานเป็นเสมือนดัง่งเป็นการฝากเงินฝากข้าวของเอาไว้ใช้ในภพภูมิข้างหน้าดอกเบี้ยมันยาวไกลไปถึงชาติภพอื่นๆใช้จ่ายยังไงมันก็ไม่มีวันหมดแล้วมันก็มีแต่เพิ่มค่าไม่รู้ว่ากี่เท่าต่อกี่เท่าเราอย่าไปคิดจิว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ไม่เห็นแต่จริงๆแล้วนะ่ะมันเป็นเรื่องของเราเป็นตัวของเราเองนี่แหละที่จะได้รับผล พราะเราตายลงไปเราอย่าไปหวังเลยว่าลูกเมียเขาจะมีเวลาให้กับเราเคยเห็นไหมละ่ะพอผัวตายปุ๊บเมียก็เริ่มแต่งหน้าทาปากแล้วเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหวังเลยว่าลูกเมียมันจะทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเราถ้าเราคิดแบบหวังน้ำบ่อหน้าเราก็จะคิดได้ว่ามันสายไปแล้วไม่มีโอกาสแก้ตัวได้อีกเพราะเราตายไปแล้วนี่พี่หวังดีหรอกนะถึงได้บอกแบบนี้ บางวันที่มีการตั้งวงสุรายาเมาแล้วมีพี่ประชาะเข้ามาร่วมวงด้วยเพื่อนผูงในรุ่นราวคราวเดียวกันก็ถึงก็ออกปากขอร้องเลยว่าอย่าให้พี่ประชาพกคำภีมาด้วยนะเพราะว่าแกพูดแกสอนแกสั่ง,ท,งทั้งทั้งที่เล่ายาปลาปิ้งอย่งางคาปากอยู่เลยแต่เรื่องราวในชีวิตครอบครัวของพี่ประชานั้นค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดไปในทํานองอัศจรรย์พันลึกอยู่ไม่ใช่น้อย เพราะว่าในยามที่ความเดือดร้อนประเดประดังเข้าใส่ครอบครัวของแกยอย่างรุนแรงแกมักจะเอาตัวรอดได้ทุกเมือ่อจนกระทั่งคุณอาคมรู้สึกงุนงงประหลาดใจยอยู่เนืองเนืองเอออาคมมีตังให้พี่ยืมสักพันครึ่งพันไหมละ่ะพอดีไอตัวโตของพี่มันจะต้องซื้อกระเป๋าหนังสือแล้วก็รองเท้าคู่ใหม่ของเก่าที่ใช้อยู่มันขาดจนไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วโธ่พี่ ผมเหลือติดกระเป๋าอยู่ไม่ถึงสามร้อยเลยอะเสร็จแล้วก็เปิดกระเป๋าสตังค์ให้แกดูเพื่อเป็นการยืนยันคุณอาคมบอกว่าถ้ามีในไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยเหลือหรือว่าผ่อนคลายในความเดือดร้อนของแกซึ่งพี่ประชาก็รู้ดีว่าเขาเป็นคนยังไงถึงไหนถึงกันอยู่แล้วโดยเฉพาะกับแกและครอบครัวเออเอาอย่างนี้แล้วกันนะพี่ประชา เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นผมจะหามาให้พี่จะหยิบยืมจากพวกเพื่อนๆเ,เอามาให้พี่หมุนไปก่อนนะเออมันจะลำบากเธอหรือเปล่าละ่ะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะปล่อยให้มันใช้ของเก่าไปก่อนรอให้ถึงสิ้นเดือนนั่นแหละค่อยซื้อให้มันรู้สึกว่าแกก็มีสีหน้าผิดหวังอยู่เหมือนกันไม่มีปัญ,ปญหาหรอกครับแมมผมกับพี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นสะที่ไหนกันละ่ะเสร็จแล้วในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่คุณอาคมเลิกงาน ก็นำเงินตามจำนวนที่แกได้ออกปากขอหยิบขอยืมไว้ไปให้แกตามที่ได้รับปากไว้ตั้งแต่เมื่อวันแต่ในทันทีที่คุณอาคมส่งเงินให้แกก็ปฏิเสธพร้อมกับชี้ไปที่ถุงกระดาษที่ใส่รองเท้าและกระเป๋านังสือใหม่เอี่ยมของลูกสาวคนโตโอุย้ยขอบใจมากเลยนะอาคมแต่น,นู้นพี่นวลเขาได้ซื้อมาแล้วอ้าวแล้วพี่ไปหาเงินที่ไหนมาได้ล้วครับมีคนเขาให้เงินมา แกเล่าว่าในวันเนี้ยพี่สีนวลได้ซักเสื้อตามปกติเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมาแต่บังเอิญในวันนี้มีลูกค้าคนหนึ่งลืมเงินไว้ในกระเป๋ากางเกงร่วมหมื่นบาทซึ่งพี่สีนวลก็นําเงินจํานวนนั้นไปคืนให้อย่างครบครันทุกบาททุกสตางค์ลูกค้าคนนั้นก็เลยให้เงินเป็นค่าตอบแทนในความซื่อสัตย์มาถึงสองพันบาทพี่สีนวลบอกว่าพี่ไม่รับนะแต่เขาก็ายัดเยียดให้จนได้อะ่ะ มีอีกครั้งหนึง่งที่พี่ประชาะเดือดร้อนเรื่องเงินทองจนถึงขั้นร้องไห้ด้วยว่าลูกสาวคนเล็กของแกไม่สบายหนักแต่แกไม่มีเงินที่จะพาลูกไปหาหมอได้คุณอาคมเองก็ถังแตกกระเป๋าแห้งพอดิบพอดีเหมือนกันเออเดี๋ยวผมจะหาให้พี่โดยด่วนเลยนะครับคุณอาคมก็ตกปากรับคำกับแกเพราะว่าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มันจะรอช้าอะไรไม่ได้ซะด้วยแต่ยังไม่ทันที่ คุณอาคมจะขยับตัวซะด้วยซ้ำไปพี่ประชาก็ได้มาบอกกับคุณอาคมว่าแกได้เงินแล้วไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกซึ่งก็สร้างความแปลกใจเป็นที่สุดเพราะว่าเพียงชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นหลังจากที่แกเอ่ยปากเพื่อจะหยิบยืมมีคนลืมสตังค์มาในกระเป๋ากางเกงอีกแล้วเหรอพี่อ่าคุณอาคมก็ถามในทํานองสัพพยกแต่แกสายหน้าที่มีแววสดชื่นจนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน คือพอพี่กลับไปจากห้องของอาคมนะพี่ก็กะว่าจะลองไปหาทางอื่นดูบังเอิญพี่ไปเก็บทองได้บาทหนึ่งมันหล่นอยู่ริมถนนกลางซอยโน่นน่ะและพี่ก็ไม่เห็นว่ามีใครเขาเดินหากันเลยพี่ก็เลยเอาไปขายแกก็เล่าถึงต้นต่อของเงินที่ได้มาโดยมีทีท่าวิตกกังวลอยู่บ้างกับการถือวิาสาสะนี้แม่พี่ไม่เป็นไรหรอกถ้าเป็นผมผมก็ทำแบบพี่นี่แหละแล้วเราจะ เอาไปคืนใครเขาได้อ่ะเออแต่ถ้ารู้ว่าเป็นของคนนั้นคนนี้มันก็อีกเรื่องหนึง่งผมว่ามันเป็นโชคของพี่ซะมากกว่าคุณอคมบอกเพื่อให้แกคลายความวิตกกังวลน,นี้ไปเสียไม่ใช่เก็บเอามาคิดอยู่แบบนี้ในตอนนั้นนะคุณอคงคิดว่ากรรมดีที่พี่ประชากับพี่สรีนวลประพฤติปฏิบัติอยู่นั่นแหละที่ทำให้ความทุกข์ยากความเดือดเนื้อร้อนใจคลายลงไปคล้ายๆกับผ่อนทุกลาโศก ถึงคราวทุกข์มันก็เหมือนกับมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มาบันเทาให้ซึ่งถ้าไม่ใช่กรรมดีก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรครับคุณรัตนานี่เป็นลูกสาวคนโตมีพี่น้องทั้งหมด8ดคนพ่อแม่เป็นชาวนาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ สมัยที่เธอยังเล็กอยู่จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยจะอุดมสมบูรณ์นักการทํานาก็พอทําได้บ้างไม่ได้บ้างในบางปีแต่พ่อแม่ของเธอก็ไม่ได้ย่อท้อต่อชีวิตท่านปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าใช้เองปลูกผักสวนครัวขายได้เงินจุนเจือครอบครัวมาตลอดถ้าปีไหนทํานาไม่ได้พ่อก็จะไปรับจ้างเป็นช่างทําบ้านท่านมีความรู้ในด้านช่างไม้ฝีมือดี รับเหมาสร้างบ้านให้คนในเมืองและได้เงินก็เอามาเลี้ยงลูกในฐานะที่คุณรัตนาเป็นลูกคนโตก็ช่วยงานท่านทุกอย่างตั้งแต่ช่วยเลี้ยงน้องซึ่งมีหลายคนแกก็เลยกลายเป็นคนที่รักงานเพราะว่าต้องทำงานจนไม่มีเวลาว่างเป็นของตัวเองตั้งแต่อย่างเล็กๆคุณรัตนาไม่เคยไปเดินเล่นบ้านคนอื่นโดยไม่จำเป็นถ้าไม่มีธุระก็จะไม่เห็นบ้านคนอื่นเลย เพราะว่าพ่อแม่สอนอยู่เสมอว่าเกิดเป็นลูกคนโตต้องทำตัวให้ดีจะได้เป็นตัวอย่างให้น้องทำดีได้ดีเราต้องเป็นแบบที่ดีการเดินเล่นบ้านคนอื่นนั้นไม่ดีเสียเวลาทำงานบ้านนอนตื่นสายก็ไม่ได้นอนกลางวันก็ไม่ดีมีงานต้องรีบทำให้เสร็จอย่าผลัดวันประกันพรุ่งคำสอนของท่านทั้งหมดนี้คุณนัตนาจำไว้เสมอก็เลยทำให้แกเป็นคนที่อดทนมาตลอดต่อสู้ชีวิตมาอย่างไม่ย่อท้อ ชนิดงานหนักก็เอางานเบาก็สู้ขอให้มีส่วนได้ช่วยพ่อแม่และน้องๆแกก็พอใจทำงานนั้นจนสำเร็จต่อมาแกก็เรียนจบชั้นประถมปีที่สี่ก็ขอพ่อแม่ไปเรียนต่อชั้นมัธยมปีที่หนึ่งในตัวจังหวัดพ่อแม่ไม่ยอมโดยอ้างว่าไม่มีใครช่วยเลี้ยงน้องให้อยู่ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านดีกว่าเรียนต่อกว่าจะจบก็ตั้งหลายปีกว่าจะได้งานทำเงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่ การที่คุณรัตนาเป็นคนที่มีนิสัยเสียสละเชื่อฟังพ่อแม่อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไปเรียนต่อทั้งที่ตัวเองก็พอเรียนได้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลยกลับคิดว่าถึงไม่ได้เรียนต่อแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีงานเราจะเป็นชาวนาร้อยเปอร์เซ็นเป็นลูกชาวนาโดยสมบูรณ์โดยไม่มีข้อแม้ใดๆเลยถ้าลองคิดดูสิว่าตอนที่คุณรัตนนาจบชั้นประถมปีที่สนั้นอายุเพียงสิบปีเท่านั้น อันนี้แหละคือชีวิตการต่อสู้ของแก่ที่จะต้องต่อสู้ต่อไปจักเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอายุเพียง11ปีต้องต่อสู้ชีวิตเป็นกระดูกสันหลังของชาติหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินท่านที่ไม่เคยทำนาไม่อาจจะทราบได้หรอกว่าการทำนานั้นยากและก็เป็นงานหนักแค่ไหนตอนเช้าต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าไปนาเพื่อจะได้ดำนาให้ได้มากๆก่อนที่แดดจะร้อนวันไหนฝนตกก็ทนเปียก แล้วก็หนาวเหน็บไปวันไหนแดดร้อนก็ต้องทนร้อนไปข้าวเช้าก็กินเอาสิบโมงเช้าข้าวเที่ยงกินบ่ายสองโมงข้าวเย็นกินหนึ่งทุ่มเป็นประจำอย่างเนี้ยทุกวันคุณรัตนาต้องทํางานทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านตั้งแต่หุงข้าวทํากับข้าวตําข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารสมัยนั้นไม่มีโรงสีข้าวเหมือนกับทุกวันนี้เพราะไม่มีคนรวยที่จะซื้อโรงสีข้าวได้ต้องอาศัยการตําเอาแล้วเหนื่อยขนาดไหนท่านลองคิดดู คุณรัตนาต่อสู้มาตลอดตอนเช้าต้องตื่นไปดำนาตลอดวันกลางคืนก่อนนอนก็ต้องตำข้าวไว้กินตอนเช้าอีกเป็นกิจ,จวัตรประจำวันจนกว่าจะดำนาเสร็จการทำนาในสมัยนั้นทำแบบตัวใครตัวมันไม่มีคนรับจ้างพ่อเนี่ยแข็งแรงมากพ่อไม่ยอมหาเพื่อนช่วยบอกว่าหาเข้ามาต้องแบ่งข้าวให้เขาสู้ทำสองคนพ่อลูกดีกว่าได้เท่าไหร่ก็เป็นของเราหมด คุณรัตนาก็เลยเป็นคนที่อดทนแข็งแกร่งตามท่านทำงานได้สารพัดตั้งแต่ขุดดินหาบน้ำเผาถ่านเลี้ยงควายไถายนาเก็บหมอนเลี้ยงไหมได้ทั้งนั้นการนำนาตอนที่เหนื่อยเอาจริงๆก็ประมาณสองเดือนเสร็จพอหมดฤดูทำนาแล้วก็หันมาเลี้ยงไหมต่อไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยปล่าประโยชน์ทีนี้มาช่วยงานแม่บงังเพราะว่าแม่มีน,อน้องน,น้อยมาอีกต้องช่วยซักผ้าอ้อมหุงหาอาหารเตรียมตัวให้น้องไปโรงเรียน เก็บใบหมอนมาเลี้ยงไหมสาวไหมได้เส้นไหมมาทอเป็นผ้านุ่งผ้าหม่มผ้าตาเสื้อแบ่งกันใส่ไปตามประษาบ้านนอกคอกนาในสมัยนั้นแต่ก็รู้สึกเคยชินกับการทำงานต่างๆมาจนเพลินลืมคิดถึงความลำบากกลับมีความรู้สึกเป็นความสุขอย่างหนึ่งในชีวิตชนบททำนามาได้สามปีอายุเข้าสิบสี่ปีเข้าวัยรุ่นแม่ก็คงคิดเห็นใจที่คุณ รัตนาตั้งใจทํางานช่วยท่านมาตลอดไม่เคยบน่นไม่เคยเกเรพวกน้องก็ได้เข้ามาเรียนต่อในเมืองท่านก็เลยส่งคุณรัตนาให้มาเรียนตัดเสือ้อตัดเย็บเสื้อผ้ากับร้านตัดเสื้อที่รู้จักกันก่อนเขาคิดค่าสอนสมัยนั่น300บัตรบาทโดยสอนรวมหมดทั้งกางเกงกระโปรงเสื้อทุกแบบทั้งแบบผู้ชายผู้หญิงตลอดจนถึงเสื้อชั้นในวันแรก ที่แกไปเรียนในี่ครูบอกว่ายังเด็กเกินไปกลัวจะสอนเข้าใจยากเพราะว่ายังไม่รู้จักแต่งตัวเลยนุ่งแต่ผ้าถุงนะคุณรัตนาก็บอกว่าเดี๋ยวขอหนูเรียนดูก่อนถ้าเรียนไม่ได้ก็ให้ค่าสอนฟรีเขาก็เลยรับเอาไว้ต่อมาคุณรัตนาก็ได้เข้ามาในเมืองทุกวันด้วยการเดินเท้าไปเรียนพร้อมกับน้องๆที่ไปเรียนหนังสือระยะทางจากบ้านเข้าไปในเมืองก็ประมาณ4กิโลเมตรไปเช้าเย็นกลับ สมัยนั้นไม่ค่อยมีคนใส่รองเท้ากันต้องเดินเท้าเปล่าถนนหนทางก็ไม่สะดวกต้องเดินตามคันนาบ้างตามทางเกวียนบ้างหน้าฝนก็ต้องเดินลุยน้ํามารวมแล้ววันหนึ่งคุณรัตนาต้องเดิน8กิโลเมตรกลับถึงบ้านต้องหาบน้ํากินหาบน้ําใช้ให้พวกน้องอาบกันอีกให้ข้าวไก่ข้าวหมูหาบน้ํารถผักสวนครัวระหว่างเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าพอถึงฤดูทํานาก็หยุดช่วยพ่อดํานาก่อนพอดํานาเสร็จ ก็ไปเรียนต่อใหม่อีกเรียนไปได้สองสาเดือนก็ต้องหยุดเกี่ยวข้าวอีกจนกว่าจะนวดข้าวเสร็จเก็บใสยุ่งเรียบร้อยถึงได้ไปเรียนตัดเย็บต่อเป็นอย่างนี้สลับกันไปราวๆสองปีเจ้าของร้านเห็นฝีมือพอใช้ได้ก็เลยให้เงินเดือนคุณรัตนาก็เลยผ่อนจักคันหนึ่งเอาไว้ที่บ้านกลับจากรับจ้างที่ร้านก็ไปตัดเย็บที่บ้านต่อตอนกลางคืนโดยใช้ตะเกียงกระป๋องที่ใช้น้ำมันกาดในสมัยนั้นส่องพอมองเห็นแต่ก็ไม่ถนัดนัก ด้วยความภาคเพียรที่ได้สู้อดทนมาคุณรัตนาก็เลยได้เป็นช่างตัดเสื้อมาจนทุกวันนี้มีอาชีพที่สุจริตทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวสืบมาแกก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่ได้ต่อสู้ชีวิตด้วยความมีมานะและอดทนต่อมาคุณรัตนาได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นคนกำพร้าพ่อมีแม่ซึ่งป่วยอยู่โดยไม่ได้รับการรักษาเพราะว่าเงินไม่มีตัวเขาต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเองมาตลอด พอแต่งงานกันได้เดือนหนึ่งสามีก็ชวนคุณรัตนาเข้ามาอยู่ในตัวเมืองโดยสามีเปิดร้านตัดผมเช่าบ้านให้คุณรัตนาอยู่ต่างหากคุณรัตนาก็รับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆได้เงินก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดพอได้เงินเก็บไว้บ้างแล้วช่วยส่งให้น้องเรียนต่อบ้างถึงจะแยกออกมาแล้วก็ตามแต่ว่าภาระของคุณรัตนาก็ยังไม่หมดไปต้องส่งเสียพวกน้องมาตลอดทั้งเสื้อผ้าของน้องๆก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมด เพราะว่ากุณัตนานี่ตัดเป็นทุกแบบไม่ต้องไปเสียเงินจ้างที่อื่นก็เลยต้องแบกภาระนี่มาโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้จนรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาต่อมาที่นี่กุณัตน,นามีลูกทีนี้แหละชีวิตต้องต่อสู้ขนาดหนักในระหว่างที่แต่งงานได้6ปีกุณัตน,นามีลูกสี่คนแล้วก็เลี้ยงดูด้วยตัวเองทั้งหมดไม่เคยมีพี่เลี้ยงช่วยเลยเพราะว่าสามีไม่เห็นด้วยกับการหาคนมาช่วยเลี้ยงลูกเขาบอกว่าปู่ย่าตายายก็เลี้ยงเองมาตลอดท่านยังเลี้ยงได้ แกก็เลยต้องเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่อย่างทุลักทุเลผ่านอุปสรรคมานับไม่ถ้วนตามวิถีชีวิตจนลูกคนโตอายุได้ห้าขวบพอเข้าโรงเรียนคุณนัตนาก็เริ่มส่งให้เรียนตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กต่อมาก็ส่งคนที่สองสามสี่ไปตามลำดับต้องรับภาระหนักมากไหนจะต้องช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ไหนจะเลี้ยงลูกของตัวเองถึงสี่คน ดีแต่ว่าสามีเป็นคนใจดีมีเมตตาไม่เคยรังเกียจญาติพี่น้องของคุณรัตนากลับส่งเสริมซะอีกก็ทําให้แกมีกําลังใจต่อสู้ชีวิตมาเก็บหอมรอมริบได้เงินก้อนหนึ่งซื้อที่ดินได้แปลงหนึ่งก็พากันมาสร้างบ้านอยู่เองในระหว่างสร้างบ้านนั้นมีปัญหาเอามากๆเพราะว่าเงินไม่พอต้องกู้หนี้ยืมสินเข้ามาสร้างให้เสร็จพอได้บ้านอยู่เองแล้วทีนี้ก็ต้องหาเงินใช้หนี้ที่ยืมเข้ามาพร้อมกระส่งลูกเรียนด้วย ลูกเริ่มเรียนชั้นสูงขึ้นค่าใช้ใจ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวจากครอบครัวเล็กๆก,ก็ขยายเป็นครอบครัวใหญ่คุณรัตนาต้องแบกภาระหนักมากโดยการรับจ้างตัดผ้าเพิ่มขึ้นทำทั้งกลางวันกลางคืนทุกคืนถึงสี่ห้าทุ่มเป็นประจำจนได้เงินใช้หนี้หมดจึงรู้สึกภูมิใจในความสามารถของตัวเองมากคุณรัตนาก็ดีใจคิดว่าต่อไปนี้อาจจะลดความลำบากลงได้บ้างแต่ที่ไหนได้เวรกรรมที่สร้างมา มันก็คงจะยังไม่หมดโดยไม่คาดฝันคุณรัตนาต้องรับกรรมนั้นอย่างแสนสาหาัสที่นี่หนักเอามากทีเดียวในชีวิตสามีคุณรัตนาเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยการกระอักเลือดคืออยู่ดีๆเลือดไหลออกมาจากทางปากทางจมูกหายใจไม่ได้หมอช่วยไม่ทันเลยสิ้นใจไปต่อหน้าต่อต,อตาทิ้งลูกสี่คนไว้เป็นภาระให้แก่คนเดียว ตอนที่สามีเสียนั้นลูกคนโตเรียนอยู่วิทยาลัยอาชีวะนครราชสีมาคนที่สองเรียนอยู่วิทยาลัยครูสุรินอีกสองคนเรียนอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดซึ่งอยู่ในระหว่างที่ต้องใช้เงินทั้งนั้นดีแต่ว่าชีวิตของคุณรัตนาที่เคยต่อสู้มาตลอดด้วยลำแข้งของตัวเองก็เลยช่วยให้แกมีจิตใจหนักแน่นเข้มแข็งอดทนทําหน้าที่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อและแม่ในขณะเดียวกันไม่ให้ลูกมีปมได้เพราะการเป็นลูกกับพระ พยายามตักเตือนให้คำปรึกษาให้ความอบอุ่นแก่ลูกอยู่เสมอแกอบรมเลี้ยงดูลูกมาอย่างดีจนลูกๆมีกำลังใจเรียนหนังสือจนจบปริญญาแล้วสองคนมีงานทำแล้วคนที่สามก็จะจบเร็วๆนี้แล้วคนที่สี่ที่จะต้องส่งเสียไปอีกในราวสองปีกว่าก็คงจะเบาบางลงและนี่คือชีวิตของคุณนัตนาที่ได้ต่อสู้มาโดยที่ไม่มีใครที่จะช่วยแกได้เลยมีแต่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ช่วยได้ ทุกวันนี้แกอยู่ได้ด้วยการประพฤติธ,ธรรมเพราะชีวิตของแกสู้มาด้วยการปฏิบัติธรรมมาพร้อมไม่เคยละเว้นสู้ชีวิตควบคู่มากับธรรมะตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้คุณนัตนาเคยตั้งสัตย์ปฏิญาณตัวว่าถ้าลูกของข้าพเจ้าทั้งสี่คนได้ดีมีงานทําเป็นหลักแหล่งช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือสังคมประเทศชาติได้โดยสมบูรณ์แล้วข้าพเจ้าจะฝากชีวิตของข้าพเจ้าไว้ในรถพระธรรมปฏิบัติตนตามรอยพระพุทธองค์สืบไป สาธุครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ